สวัสดีค่ะ พี่ๆค่ะวันนี้ไอรินขอนำเสนอเลยนะคะมรกตค่ะ ซึ่งในรอบนี้เป็นต่างหูล้วนๆ เก้า รายการค่ะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะ เอาใจสาวๆโดยตรงเลย หรือถ้าหนุ่มๆดูอยู่ก็ดูไว้ก่อนก็ได้นะ เผื่อว่าจะซื้อให้คุณภรรยาคุณแม่ หรือเป็นของขวัญมอบให้คนที่คุณรักก็ได้นะคะ บางท่านเนี่ยคุณพ่ออาจจะดูให้ลูกสาวให้คุณหลานอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะเจอกับมรกตที่ถูกคัดสรรมาอย่างดี เป็นสินค้ามือสองแต่สภาพเนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบจะทุกรายการสำหรับในปัจจุบันนะคะ ต้องเรียนว่ามรกตมีความต้องการไม่น้อยกว่าพลอยชนิดไหนเลย พอๆกับทับทิมด้วยซ้ำนะคะ และหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามรกตเนี่ยเป็นพลอยที่แบบเป็นเนื้ออ่อนมีความเปราะมาก จริงๆแล้วเรามาคุยกันนิดนึงมรกตนะคะจัดว่าเป็นอัญมณีที่อยู่ในตระกูลของแร่แบริลมีความแข็งอยู่ในระดับ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด Mohs scale ถ้าให้เราพูดกันตรงๆก็คือมีความแข็งน้อยกว่าตระกูลซัฟไฟร์แค่ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า Mohs scale เท่านั้น ส่วนที่พี่ๆคิดกันไปเองว่าไม่ควรใช้มันเปราะบาง ไม่ได้หมายถึงว่า Mohs scale เขาต่ำ แต่เป็นเพราะว่าคุณสมบัติของพลอยในแต่ละเม็ดนะคะมันจะแตกต่างกัน โดยมากแล้วมรกตเนี่ยจะมีสายแร่ที่มีตำหนิแตกลานเยอะ ฉะนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ค่ะ สิ่งสำคัญในการเลือกใช้มรกตให้ใช้ได้อย่างสบายใจและอยู่ได้ยาวนานคงทนก็คือเลือกมรกตที่มีสายแร่บางตาและน้อยที่สุด อีกทั้งพยายามหาสีนะคะ ที่เป็นสีเขียวเสมอกันทั้งตัวเรือน แล้วก็ถิ่นกำเนิดเนี่ยอยู่ที่พี่ๆตัดสินใจว่าพี่ๆจะชอบถิ่นกำเนิดที่ไหน โดยปัจจุบันค่ะ ถิ่นกำเนิดสำคัญที่เราขุดพบมรกตที่สวยๆ หลักๆเลยนะคะ มีอยู่สี่แหล่ง โคลัมเบีย แซมเบีย รัสเซีย และบราซิล ทั้งสี่ประเทศนี้ มีอุตสาหกรรมขุดมรกต ขนาดใหญ่ แต่ละที่มี character สีสันของมรกตที่แตกต่างกันออกไป ไอรินเชื่อว่าสวยทุกแหล่งสวยทุกที่ ฉะนั้นนะคะ ถ้าได้มรกตของสี่แหล่งนี้พี่ๆเลือกซื้อได้เลย เพียงแค่ว่าต้องหาคุณสมบัติพลอยที่ครบถ้วนอย่างที่แจ้งค่ะ cutting ดี ความสะอาดในเนื้อพลอยค่อนข้างสูง เรียกว่าตำหนิน้อย และสีต้องเขียวเสมอกันทั้งตัวเรือนไม่ว่าจะเป็นสีเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวตอง vivid green หรือใดๆก็แล้วแต่ที่พี่ๆชอบ ทั้งนี้นะคะ เราจะมาดูกันทั้ง เก้า รายการในวันนี้ ซึ่งทั้ง เก้า รายการจะมี สอง ประเภทนะคะ คือจะเป็นมรกตโคลัมเบียและมรกตแซมเบียค่ะ รับประกันเลยว่าสวยทุกชิ้นจริงๆนะคะ ส่วนตัวแม่ค้าเนี่ยยังหลงไหลได้ปลื้มอยู่หลายคู่เลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่รายการแรกที่มีสไตล์แบบมินิมอลหน่อยๆนะคะ เริ่มไต่ระดับกันขึ้นไปสักนิดนึง ในช่วงแรกเนี่ยไอรินจะขอรีวิวชนิดของโคลัมเบียก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาต่อแซมเบียนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ จะเป็นต่างหูที่ใส่ติดหูใช้ชีวิตประจำวันได้ เล็กๆกระทัดรัด แต่ว่าตัวพลอยเนี่ย ถือว่า top form ทีเดียวนะคะ มีสีสันและความสวยงามเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในสเกลหัวแถวเลยไอรินให้ดูทั้งคู่แบบนี้นะคะ จะได้เห็นว่าทั้งสองชิ้นนะคะ มีสีที่เสมอกันมาก มี cutting ที่ perfect นะคะ ตัวนี้เป็น Emerald Cut และคู่นี้เป็นมรกตโคลัมเบียที่มีสีสัน scale top ด้วยเช่นกัน คือเป็นสี Vivid Green ค่ะ พี่ๆคะเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะคะ ขออนุญาตลดลงหนึ่งข้างอ่ะชิ้นนี้นะคะเปอร์เซ็นต์ทองเราตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักทอง สามจุดศูนย์หก กรัม ด้านหลังตัวเรือนนะคะ จะมีเป็นลักษณะเป็นก้านเสียบและมีแป้นเป็นตัวล็อกแบบนี้นะคะ ให้ดูว่าสภาพสมบูรณ์นะคะ ตัวพลอยไม่มีบุบบิ่นแตกร้าวทุกฝั่งนะคะ ไอรินตรวจให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้หนึ่งข้างและอีกหนึ่งข้างนะคะ ให้ดูแบบเคลียร์ๆพลอยไม่มีบุบบิ่นแตกร้าวที่สำคัญค่ะคือคือชนิดของเขาเป็นชนิดของโคลัมเบีย ซึ่งปัจจุบันต้องเรียนว่ามรกตของโคลัมเบียเนี่ยถูกขุดพบได้น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะคะ ในส่วนของเพชรนะคะต่างหูคู่นี้ใช้เพชรประกอบเป็นน้ำ เก้าสิบแปด คุณภาพ วี เอส ถึง วี วี เอส ค่ะ มีด้วยกัน ยี่สิบแปด เม็ดน้ำหนักเพชรตีกดๆไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า สตางค์และมรกตสองเม็ดตรงนี้นะคะแกะชั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำหนักของมรกตอยู่ที่หนึ่งกะรัตหนึ่งตังพอดีเลย สัดส่วนของต่างหูคู่นี้นะคะ ความกว้างและยาวเท่ากันค่ะ อยู่ที่เก้าคูณเก้ามิลค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของใบรับรองพลอยกันบ้างนะคะ ตัวนี้จากสถาบัน ไอ จี เอ ค่ะ เป็น Natural Emerald นะคะ มาดูตรงสีเลย ซึ่งตัวสีเนี่ยเป็นตัวที่กำหนดราคามากๆเลยนะคะ เพราะตัวนี้ได้ Vivid Green ค่ะ คำว่า Vivid เนี่ยหมายความว่าเห็นเม็ดสีเข้มมีความจัดจ้านของเนื้อสีได้ชัดนะคะ และเนื่องด้วยเม็ดนี้เนี่ยถ้าพี่ๆสังเกตดูตัวเนื้อพลอยเนี่ยอย่างที่เอลินแจ้งเลยว่าพลอยมรกตถ้าเลือกใช้ควรจะเลือกที่ค่อนข้างสะอาด เราเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีรากผักชี ถ้าไม่มีเนี่ยถือว่าเป็นของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มรกตเป็นพลอยชนิดที่มีสายแร่เยอะและค่อนข้างหนักที่เราเรียกว่ารากผักชี แต่ทีนี้ถ้าทำยังไงเราจะหาของที่รากผักชีบางๆได้นะคะ ก็ต้องสืบหากันตามแหล่งของเก่าดีๆนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ Origin ค่ะเขากำหนดไว้เลยนะคะ เขียนไว้ระบุว่าเป็นโคลัมเบีย อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องอ่านก็คือคอมเมนต์ค่ะ เขาจะเป็นตัวบอกเราเลยว่ามรกตเม็ดนี้มีการทำสีไหม มีการใส่เรซิ่นเข้าไปอุดรอยร้าว หรือว่าตำหนิหนักๆในเนื้อพลอยหรือไม่ ตัวนี้เคลียร์นะคะ เรียกว่าทุกรายการหลังจากนี้ด้วยนะคะ ไอรินเลือกของมาขายเนี่ยจะไม่เอานะคะ และ anti ด้วยมรกตที่มีการปรับปรุงคุณภาพโดยสิ้นเชิง เช่นการทำสีหรือการใส่เรซิ่นอุดรอยร้าวนะคะ อย่างตัวนี้เป็นมรกตธรรมชาติไม่มีการทำสี ไม่มีการใช้เรซิ่นไปอุดในร่องรอยที่เป็นเนื้อพลอยที่ไม่เสมอไม่สมานกัน แสดงว่าตัวนี้เม็ดนี้ค่อนข้างเคลียร์นะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูราคากันนิดนึง ต้องเรียนว่าราคาเบามากๆสำหรับมรกตโคลัมเบียคู่สวยๆแบบนี้นะคะ ใส่ลำลองได้ใส่ชีวิตประจำวันได้ออกงานเบาๆได้เลยส่งต่ออยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ต้องเรียนว่าคู่นี้เป็นอะไรที่ simply มากๆ ใช้งานได้บ่อย เน้นโชว์ความสวยของตัวเนื้อพลอยเป็นหลักเลยนะคะ ต่อมารายการที่สองค่ะ ก็ยังเป็นอะไรที่มินิมอลอยู่เช่นกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะจะออกดีไซน์ที่ใช้เพชรแฟนซีมาประดับเพิ่มความหรูหราให้มากขึ้น ต่างหูจะเป็นลักษณะแป้นเสียบเหมือนกันล้อมง่ายๆชั้นเดียวแตกต่างกับคู่แรกตรงที่ว่าคู่นี้ใช้เพชรเม็ดใหญ่ขึ้นและใช้เพชรที่มีลักษณะเป็น fancy shape นะคะ เห็นแล้วเนอะว่าเป็นมาคีไม่ค่อยเจอนะคะต่างหูมรกตที่ประดับล้อมชั้นเดียวใช้มาคีแบบนี้มีความสวยงามมากๆค่ะ คู่นี้เป็นมรกตโคลัมเบียด้วย พี่ๆจะเห็นว่าเพชรที่ฝังนะคะมีเม็ดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของรายละเอียดกันนิดนึงนะคะ ด้านหลังเหมือนกันนะคะ เป็นก้านเสียบและมี ตัวล็อกนะคะ แบบนี้ สภาพสมบูรณ์มากๆ ไอรินให้โฟกัสที่ขอบของพลอยและเนื้อของพลอยนะคะ ว่าเนื้อสะอาดกริบเลย ไม่มีบุบบิ่นแตกร้าวทุกมุมนะคะ หมุนให้ดูแบบนี้เลย อันนี้หนึ่งข้าง แล้วมาดูอีกหนึ่งข้างนะคะ เคลียร์มากค่ะ สำหรับคู่นี้เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง สามจุดเจ็ดหนึ่ง กรัมนะคะ เพชรประดับทั้งหมดขาวจั๊วะค่ะ อยู่ที่น้ำ F Color หรือเทียบเท่าน้ำ เก้าสิบแปด ความสะอาดเป็น วี วี เอส ทุกเม็ดด้วย และเพชรรวมทั้งหมดมีด้วยกัน สิบหก เม็ดค่ะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ หนึ่งกะรัตห้า สตางค์ค่ะ ส่วนมรกตทั้ง สอง เม็ดแกะชั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้ำหนักมากถึง หนึ่งกะรัตสามสิบห้า สตางค์ ไซส์เนี่ยค่อนข้างเห็นน้ำเห็นเนื้อเลยนะคะ ส่วนสำคัญที่สุดของต่างหูคู่นี้ก็อยู่ที่เม็ดพลอยแล้วแหละ นอกจากดีไซน์ที่ทันสมัยแล้วนะคะ ก็ยังได้สี Vivid Green ถิ่นกำเนิดมาจากโคลัมเบียอีกเช่นกันค่ะ สัดส่วนของต่างหูค่ะ มีขนาดกว้างและยาวหนึ่งคูณหนึ่งเซนนะคะ ทีนี้เรามาดูใบรับรองพลอยกันบ้างว่าจะเด็ดดวงแค่ไหนนะคะ ใบรับรองพลอยจากสถาบัน ไอ จี เอ ค่ะ ชัดเจนเลยว่าเป็น Natural Emerald สคริปต์มาในส่วนของสีกันเลยนะ Color ระบุไว้ว่าเป็น Vivid Green ค่ะ Comment Minor หมายความว่ามีเนื้อ oil นะคะ oil น้ำมันธรรมชาตินะคะ พบเจออยู่ในเนื้อพลอยเท่านั้นปราศจากเรซิ่งหรือการทำสีต่างๆค่ะ ถิ่นกำเนิดของเขาอยู่ที่โคลัมเบียค่ะ และคู่นี้นะคะส่งต่อราคาแสนเบาเลย เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่ๆค่ะ เจ็ดหมื่น กว่าบาทสำหรับต่างหู Stud Earring ที่เป็นมรกตมีคุณภาพและคุณสมบัติพลอยสูงเช่นนี้นะ พี่ๆรีบคว้าด่วนๆเลยค่ะ หามรกตโคลัมเบียราคาแบบนี้ยากมากนะ ตั้งแต่คู่แรกถึงคู่นี้เลยนะคะ และสองรายการแรกเนี่ยจะมีลักษณะเป็น Stud Earring คือใส่ติดหูหมดแล้วนะคะ ที่เป็น shape Emerald ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายการที่สาม ซึ่งรายการที่สามนะคะ ไอรินก็ยังวนเวียนอยู่ใน shape ของที่เป็น Emerald Cut อยู่นะคะสำหรับมรกตโคลัมเบีย แต่ว่าคู่นี้เนี่ยมีความโดดเด่นตรงที่ว่าดีไซน์ เดี๋ยวดูพร้อมๆกันว่าดีไซน์น่ารักขนาดไหนใแม่ค้ายังแอบแบบแอบกรี๊ดอะแอบแบบโอ๊ยน่ารักไม่น้อยเลยนะคะ เหตุผลที่ต้องซูมเข้าไปให้เห็นใกล้ที่สุดเพราะว่ากล้องของเราเนี่ยกำลังขยายอยู่ที่ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ทำยังไงก็ได้พี่ๆเห็นความชัดเจนเหมือนกับที่ตาหนูไอรินเห็นนะคะสำหรับคู่นี้เปอร์เซ็นต์ทองตรวจได้ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นคู่ที่สีเสมอกันเป๊ะๆเรียกว่า perfect pair ค่ะ การที่จะหามรกตที่เข้าคู่เนี่ยเป็นเรื่องยากมาก ไม่ใช่แค่เพียงมรกตนะคะต่างหูทุกประเภทค่ะพี่ๆสังเกตไหมสมมุติว่าเป็นงานเพชรก็ยังดีนะคะ งานเพชรง่ายๆแค่ต่างหูหนึ่งกะรัตหนึ่งคู่หรือห้าสิบตังค์หนึ่งคู่เนี่ยต้องหาเพชรที่มี measurement นะคะและ filing เหมือนกันเป๊ะมันถึงจะสวยงามพลอยเนี่ยยิ่งยากไปกันใหญ่เลยค่ะเพราะพลอยแต่ละเม็ดเนี่ยไม่สามารถที่จะมาตั้งโกนและเจียระไนได้เหมือนกันเป๊ะๆทุกองศานะคะแต่คู่นี้เขาเรียกว่า perfect pair ค่ะน้ำหนักทอง ห้าจุดสองแปด กรัมประดับด้วยเพชรน้ำ เก้าสิบแปด ทุกเม็ดนะคะและในส่วนของช่วงบนจะเป็นเพชรแฟนซีมี shape หยดน้ำด้วยเรียงกันเป็นรูปดอกไม้น่ารักมากมาย คุณภาพของเพชรนะคะความสะอาดจะอยู่ในช่วง วี วี เอส ทุกเม็ดเลยเพชรรวม หนึ่งร้อยสี่สิบ เม็ดน้ำหนักเพชรตีกดไว้อยู่ที่หนึ่งกะรัตสามสิบสาม สตางค์นะคะในส่วนที่ล้อมพลอยจะไซส์อยู่ที่ประมาณครึ่งตังค่ะและในส่วนที่เป็นช่อดอกไม้ sizing จะอยู่ที่ห้าตังค์นะคะไม่เกินนี้นะคะสวยงามมากๆด้านหลังค่ะมีลักษณะนะคะตัวล็อกเป็นแป้นเสียบแบบนี้เลยทีนี้เราจะมาดูความยาวของต่างหูคู่นี้กันบ้างนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางเราวัดแนวตรงลงมานะคะมรกตคู่นี้มีความยาวอยู่ที่ สามจุดสอง เซนและส่วนที่กว้างที่สุดก็คือส่วนช่วงที่ล้อมพลอยนะคะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เซนนางเอกของเราสองเม็ดนี้มีน้ำหนักมากเลยสี่กะรัตสิบสาม สตางค์และที่สำคัญไปมากกว่านั้นอีกก็คือมรกตคู่นี้เป็นมรกตโคลัมเบียค่ะสภาพของพลอยนะคะเดี๋ยวหนูไอรินจะหมุนให้ดูช้าๆนะคะทุกมุมว่ามันมีความ perfect นะคะสมบูรณ์ของเนื้อพลอยไม่มีบุบบิ่นแตกร้าวเลยนะคะโอกาสที่เราจะเจอของแบบนี้ในท้องตลาดเนี่ยเรียกว่ายากทีเดียวนะคะแต่ว่าหนูไอรินเนี่ยได้ควบรวมนะของดีๆมาให้พี่ๆหมดเลยนะคะไม่มีบุบบิ่นแตกร้าวนะคะของสมบูรณ์มากๆเคลียร์มากนะคะ ทุกด้าน ด้านหลังก้นเห็นไหมคะเป็นพลอยที่ค่อนข้างมีเนื้อใสปกติอย่างที่เรียนค่ะมรกตจะรากผักชีเยอะมากตัวนี้ค่อนข้างบางเลยสมบูรณ์ก้นก็ไม่แตกร้าวด้วยนะคะมาดูใบรับรองพลอยค่ะจากสถาบัน ไอ จี เอ นะคะเป็น Natural Emerald ค่ะ Color เนี่ยเป็นสี green และสีเขียวของเขาคือเขียวเสมอกันทั้งเม็ดไม่มีสีโบไม่มีสีปนด้วยนะคะนี่คือเรื่องที่ดีมากๆสำหรับมรกตคู่นี้และคอมเมนต์เป็น minor หมายความว่าในเนื้อพลอยไม่มีการใส่เรซินและสารเคมีใดๆตรวจพบแค่น้ำมันธรรมชาตินะคะที่แทรกอยู่ในเนื้อพลอยซึ่งปกติเนี่ยไอรินเชื่อว่ามรกต หนึ่งร้อย เม็ดแทบจะมีทั้งหนึ่งร้อย เม็ดเพราะว่ามรกตเป็นพลอยน้ำเวลาเราขุดมาจากใต้ดินเนี่ยมันมีความแห้งส่วนใหญ่การถนอมเนื้อพลอยเนี่ยเขาต้องใช้น้ำมันธรรมชาติ Johnson Baby Oil น้ำมันมะกอกอะไรก็แล้วแต่ค่ะแช่ไว้หรือชโลมไว้มันก็ซึมเข้าไปในเนื้อพลอยเวลาส่งทำใบ cer ก็มักจะเจอ Origin ค่ะถิ่นกำเนิดมาจากโคลัมเบียนะคะคู่นี้ส่งต่อราคาที่ไอรินมั่นใจว่าถูกสุดๆแล้วนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพี่ๆหลายท่านนะคะอาจจะสงสัยว่าทำไมไอรินขายถูกมากๆเพราะว่าต้องเรียนว่าเป็นราคาจริงใจราคาทุกชิ้นเนี่ยเป็นราคา one price งดต่อรองเราขายส่งร้านเพชรร้านทองทั่วประเทศเลยทำราคานี้ไม่ต้องมานั่งต่อรองกันให้เสียเวลาถ้าพี่ๆดูคลิปแล้วถูกใจสนใจสินค้าเราขายของที่คุณภาพขายของที่ความตรงปกนะคะแล้วก็ไม่มีความฉ้อฉลหรือความไม่ซื่อสัตย์เลยฉะนั้นเนี่ยพี่ๆซื้อความสบายใจกับหนูไอรินได้ราคาที่พี่ๆจ่ายไอรินเชื่อว่าของที่ได้ไปมันเกินมูลค่าที่จ่ายเยอะตามนี้ค่ะต่อไปค่ะรายการอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นมรกตโคลัมเบียเป็น stud earring แต่ว่าคู่นี้จะเป็น shape oval แล้วและคู่นี้นะคะที่น่าสนใจก็คือตัวสีของมรกตค่ะตัวนี้ได้ Vivid Green แต่สีของเขาเนี่ยจะดูจัดดูแจ๊ดนะคะดูสดใสเป็นพิเศษเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะนี่คือสีที่ค่อนข้างที่จะดูแบบเขาเรียกว่าโหดเลยแหละนะคะมีความสวยของเม็ดสีเยอะมากนะคะของจริงเนี่ย vivid มากๆแล้วก็เล่นไฟด้วยนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะเปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง ห้าจุดห้าสี่ กรัมประดับด้วยเพชรน้ำ เก้าสิบเก้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสะอาดเป็น วี วี เอส ทุกเม็ดเลยนะคะมีด้วยกันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เม็ดน้ำหนักเพชรไอรินตีกดๆไว้อยู่ที่ครึ่งกะรัตด้านหลังนะคะตัวล็อกจะเป็นแป้นเสียบแบบนี้ค่ะสภาพพลอยสมบูรณ์เหมือนกันนะคะเหมือนกับทุกๆเม็ดที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าเราคัดแล้วคัดอีกนะคะเห็นไหมคะให้ดูนะคะหนึ่งข้างและอีกหนึ่งข้างนะคะให้ดู filing ความสวยงามของเขาว่าเราขายกันที่ความชัวร์ คุณภาพเกินราคาทุกชิ้นค่ะ เม็ดนี้ของจริงถ้าใครเห็นหลงรักแน่ๆค่ะสีสันดีมากๆในส่วนของมรกตคู่นี้นะคะมีสีเสมอกันและสองเม็ดมีน้ำหนักหนึ่งกะรัตสี่สิบหกสตางค์ค่ะความยาวของต่างหูเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตรงเลยนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนความกว้าง เก้า มิลค่ะเรามาดูใบรับรองพลอยกันบ้างนะคะชิ้นนี้นะคะเป็น Natural Emerald Color หรือว่าสีของเขานะคะระบุชัดเจนว่าเป็น Vivid Green ค่ะถิ่นกำเนิดมาจากโคลัมเบียและคอมเมนต์ก็เป็น minor นะคะมีการปะปนของน้ำมันธรรมชาติอยู่ในเนื้อพลอยค่ะสองเม็ดน้ำหนักหนึ่งกะรัตสี่สิบหกสตางค์ค่ะมากับราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะพี่ๆลองสังเกตนะว่าต่างหูที่นำมาในวันนี้ตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่เนี่ยมีแบบที่เรียกว่าเรียบง่ายแต่สวยงามทุกชิ้น พี่ๆค่ะมรกตเนี่ยซื้อให้มันเรียบง่ายเข้าไว้ มันใช้ยาวๆ แต่ว่าถ้าจะให้อลังการนะคะ ก็อลังการไปเลย ก็แล้วแต่ชอบ อย่าอยู่ครึ่งๆกลางๆ ไอรินบอกเลยว่าถ้าครึ่งๆกลางๆอ่ะมันไปไม่สุด ถ้า simply ก็ simply ให้มันดูมีสไตล์ ถ้าจะเยอะก็ให้มันเยอะไปสุดๆไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่างหูคู่ที่มันเยอะๆกันบ้างนะ คู่ต่อไปจะเป็นมรกตโคลัมเบียคู่สุดท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวพอจบโคลัมเบียเราจะมาต่อแซมเบียกันบ้าง คู่นี้มาดูงานเยอะๆ เป็น shape นะคะ หยดน้ำใส่ติดหูก็แบบนี้เลยนะค่อนข้างที่จะเห็นน้ำเห็นเนื้อในตัวของเนื้อพลอยนะ ค่อนข้างที่จะแบบมีเม็ดใหญ่ค่ะ สีอาจจะแบบไม่ได้เสมอกันทั้งสองข้างแบบเป๊ะๆเหมือนทุกคู่ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าได้ความถูกได้ความคุ้มเนาะสำหรับรายการนี้นะคะ ชิ้นนี้เป็นมรกตโคลัมเบีย เอลินต้องเรียนว่าอาจจะไม่ได้สวยดุดันเหมือนชิ้นอื่นๆนะคะ สีค่อนข้างอ่อน แต่ว่าได้ความคุ้ม ถ้าพี่ๆอยากได้ของแบบว่าหลอกๆตาหน่อยเอาไปขายนะคะ ตัวนี้พอได้อยู่เนาะ สีอาจจะแบบไม่ได้เข้ากันเป๊ะๆทั้งสองข้างนะคะ ไอรินให้โฟกัส ชัดๆเนาะ ข้างนี้นะคะที่อยู่ในนิ้วนี้พลอยอาจจะมีหน้าต่างบ้างสีไม่ได้เสมอกันทั้งก้อนเนี่ยไอรินถึงเรียนว่าพลอยถ้าซื้อให้ดีควรจะเสมอกันทั้งก้อนนะคะ แต่ตัวนี้ได้ถูกค่ะเผื่อพี่ๆหลายๆท่านอาจจะซื้อไปขายเปอร์เซ็นต์ทองถ้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง สิบสองจุดหกศูนย์ กรัมค่ะ เพชรรวมมี หกสิบหก เม็ดน้ำหนักเพชรตีกดไว้อยู่ที่ สองกะรัตพอดีค่ะ คุณภาพเพชรจะเป็นน้ำ จี เอฟ Color เทียบเท่าน้ำ เก้าสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด ความสะอาดเป็น วี เอส นะคะไซส์ของเพชรเฉลี่ยจะมี สอง ตังและ สี่ ตังโดยประมาณนะคะ ส่วนของมรกต สอง เม็ดแกะชั่งได้ หกกะรัต ยี่สิบสาม สตางค์เนี่ยแหละถึงบอกว่ามันได้ไซส์ค่ะ มรกตโคลัมเบียซะด้วยนะคะ แล้วก็สภาพพลอยเนี่ยสมบูรณ์มากๆนะคะ ไม่มีบุบบิ่นแตกร้าวเลยนะคะ สัดส่วนของต่างหูกันบ้างนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งนะคะ มีระยะอยู่ที่ สอง เซนพอดีเลย และเส้นผ่าศูนย์กลางแนวขวางมีระยะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ ด้านหลังนะคะ บานพับเป็นโอเมก้า ตัวล็อกเป็นแบบสปริงยึดขึ้นมานะคะ เขาเรียกโอเมก้า เวลาใช้แล้วกระชับค่ะ ที่สำคัญตัวนี้มีใบรับรองพลอยด้วยนะคะ เรามาดูใบ cer พลอยกันค่ะ ซึ่งมาจากสถาบัน ไอ จี เอ เหมือนกันค่ะ เป็นแลบเล่มใหญ่นะคะ หน้าแรกจะเขียนว่าโคลัมเบียนะคะ แนบกับภาพสินค้าเลย อีกฝั่งหนึ่งสำหรับใบ cer ก็จะเขียนชัดเจนว่ามีสี green comment เป็น minor ค่ะ และก็ identification นะคะ จะเป็น natural emerald ค่ะ ตัวนี้ก็อุ่นใจได้แล้วนะคะ เป็นพลอยธรรมชาติและคอมเมนต์ก็ไม่ได้เขียนว่ามีเลซิ่งหรือว่ามีการทำสีใดๆค่ะ ทีนี้ค่ะชิ้นนี้ถูกแสนถูกนะคะ ส่งต่อราคาพิเศษเลย คู่นี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคากระชากใจมากเลยนะคะ ถึงเรียนว่าอาจจะไม่ได้สวยที่สุดสำหรับคู่นี้แต่ว่าคุ้มที่สุดเลย แล้วก็ได้ถิ่นกำเนิดโคลัมเบียด้วย เวลานี่นะคะใส่ขึ้นหูเนี่ยไอรินทาบให้ดูไม่ไม่ได้ดูออกว่ามันสีไม่เสมอกันมากนักนะคะ เวลาใส่อยู่คนละข้างรับประกันว่าใส่ปุ๊บเนี่ยดูยังไงก็ สองแสน กว่าค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาเจอต่างหูที่เป็นชนิดของแซมเบียกันบ้างแล้วนะ เหลืออยู่สี่คู่สุดท้าย ต้องบอกว่าแซมเบียในแมตช์เนี้ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยอ่ะคือคือเลิศอะนะคะ พี่ๆตั้งใจดูนะคะสี่ชิ้นสุดท้ายสำหรับแซมเบียเนี่ยตัวเจ็บหมดเลย มา รายการนี้เลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าชอบต่างหูมีความภูมิฐาน สีของต่างหูคู่นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสีเขียวแบบเขียวมรกตมรกตค่ะ และสายแร่สวยด้วยนะคะ บางตามากๆค่ะ เนื้อพลอยก็มีความชัดเจนในเรื่องของเม็ดสีที่ดีค่ะ ไม่มีบุบบิ่นแตกร้าวนะคะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยแบบนี้เลยนะคะ อีกหนึ่งข้างนะคะ ให้ดูตามนี้นะคะ มรกตคู่นี้ค่อนข้าง top form อีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วแบบก็ดีด้วย ลักษณะต่างหูค่ะจะเป็นก้านแล้วมีแป้นเสียบด้านหลังแบบนี้เนาะเปอร์เซ็นต์ทองสำหรับต่างหูคู่นี้นะคะ ตรวจสอบได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง สิบเอ็ดจุดห้าสาม กรัมค่ะ เพชรประดับทั้งหมดจะเป็นน้ำ เก้าสิบแปด คุณภาพเป็น วี เอส นะคะ และเพชรรวม หกสิบ เม็ดน้ำหนักเพชรไม่ต่ำกว่า สองกะรัตครึ่งค่ะ ไซส์เพชรเฉลี่ยจะอยู่ที่ สี่ถึงห้า ตังทั้งหมดเลย ในส่วนของพลอยว่าสวยแล้วเพชรยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะ คู่นี้เพชรเห็นน้ำเห็นเนื้อมากและแบบดีด้วยสำหรับคู่นี้แนะนำคนที่ชอบของใหญ่นะคะ หรือท่านที่แบบมีใบหูติ่งหูใหญ่นิดนึงใส่จะสวยมากล้นๆเลยค่ะ และมรกตสองเม็ดนี้มีน้ำหนักมากถึง สามกะรัตหกสิบ สตางค์ค่ะ ชนิดของเขานะคะเป็นแซมเบีย ความยาวต่างหู สองจุดห้า เซนและความกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ มาดูใบเซอร์พลอยกันนิดนึงค่ะ Natural Emerald นะคะ Color เป็นสี green และ green แบบว่าดุดันมากๆนะคะสำหรับแซมเบียล็อตนี้สวยหมดทุกชิ้นเลย โดยเฉพาะคู่นี้ที่พี่เห็นสีเนี่ยมันมีความแวววับนะคะ สีเขียวเสมอกันจริงๆเลย ถิ่นกำเนิดเป็นแซมเบียค่ะ คอมเมนต์เป็น minor นะคะ ส่งต่อราคาพิเศษค่ะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนูไอรินทาบให้ดูแบบนี้นะคะ ค่อนข้างล้นเลยเห็นไหมคะว่าดูมีเสน่ห์มากๆสำหรับคู่นี้ค่ะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูรายการต่อไปนะฉีกมาเป็นงานแบบสไตล์งานส่งออกกันบ้างนะคะสำหรับคู่ต่อไปของแซมเบียค่ะ คู่นี้ก็จะเป็นต่างหูลักษณะระยะน้อยๆนี่ให้ดูนะคะ แบบค่อนข้างเก๋เลย พี่ๆที่ชอบงานทองขาวแท้ๆนะคะ แล้วก็มีดีไซน์ลักษณะงานเนี่ยเป็นงานฝังแบบส่องกล้อง microscope ค่ะ งานฝังยากลักษณะงานพวกงานส่งออกให้ดูคู่นี้เนาะเรามาดูกันในกล้องนะคะ เปอร์เซ็นต์ทองนะคะ ตรวจสอบได้ เจ็ดสิบ ห้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง เจ็ดจุดสี่หนึ่ง กรัมจ้ะ เห็นไหมคะว่าแบบดีไซน์เนี่ยหรูหรามากเลย คุณภาพของเพชรที่ฝังอยู่โดยมากจะเป็นน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ค่ะ ความสะอาดมีตั้งแต่ วี เอส จนถึง วี วี เอส และเพชรรวม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เม็ดนะคะ น้ำหนักเพชรเราตีกดๆไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งกะรัตครึ่ง เทคนิคการฝังอย่างที่เห็นนะคะ ฝังได้แนบเนียนมากและแบบสวยด้วย เป็นการใช้เพชรนะคะ เทคนิคการฝังหัวหัวท้ายเรียวเนี่ยทำให้ดูลักษณะเหมือนงานเพชรมาคีสวยมาก มีการฉลุล่อง งานดีไซน์สวยค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นตัวล็อกแบบตีนเป็ด หนูเอลินจะชอบแบบนี้เพราะใส่แล้วสบายหูนะคะ มีช่วงที่ทำให้ตัวมรกตที่ล้อมเพชรเนี่ยดิ้นได้อยู่นะคะ มรกตสองเม็ดน้ำหนักสองกะรัตสี่สิบสตางค์ค่ะ ความยาวของต่างหู สามจุดสี่ เซนและกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด เซนนะคะ มาดูใบรับรองพลอยกันนะ Natural Emerald เหมือนเดิมเลยนะคะ Color เป็นสี Green Comment Minor และถิ่นกำเนิดเป็นแซมเบียค่ะ เห็นไหมคะว่าเวลาใส่ขึ้นใบหูเนี่ยระยะกำลังดี สามจุดสี่ เซนเนี่ยสามารถใช้ลำลองได้ไม่ยาวไปนะคะ ส่งต่อราคาถูกๆเลยค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คู่นี้ว้าวมากนะคะ ปกติคู่นี้ไอรินเชื่อว่าแสนห้าเอาไม่อยู่ถ้าซื้อกันของใหม่นะ และตัวนี้ชัวร์ด้วยทองตรวจแล้วเพชรเคลียร์พลอยก็ของดีนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูรายการอีกรายการหนึ่งที่ตัวเรือนเป็นทองขาวและตัว shape ของพลอยนะคะ จะเป็นหยดน้ำแต่ตัวนี้เป็นแนว stud earring หรูหรามาก ด้วยแบบเป็นงานส่งออกอีกแล้วค่ะ ต่างหูที่มีงานทองขาวแท้ๆโดยเฉพาะพี่ๆที่อาจจะแบบว่าเป็นมุสลิมนะคะจำเป็นจะต้องใช้ทองขาวหรืองานเงิน ไม่สามารถใช้ทองได้นะคะสามรายการสุดท้ายของเราตรงนี้นะคะ เป็นตัวเรือนทองขาวแท้ๆทั้งหมดเลยนะคะ และรายการนี้ค่ะเปอร์เซ็นต์ทองเราตรวจได้ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นมรกตตัวแซมเบียที่สีสันดีมากๆอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ในส่วนของน้ำหนักทองค่ะ เก้าจุดสามห้า กรัมนะคะ เพชรประดับทั้งหมดที่เห็นตรงนี้เห็นไหมคะ ขาวจั๊วๆแบบนี้ค่ะ จะอยู่ในช่วงน้ำ เก้าสิบแปด เกือบจะทุกเม็ด มีติด เก้าสิบเจ็ด ด้วยเล็กน้อย เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และความสะอาดสูงด้วยนะคะ อยู่ในช่วง วี วี เอส ค่ะ เรามาดูด้านหลังนะคะ ตัวล็อกจะเป็นแป้นเสียบเช่นนี้เลยนะคะ เพชรรวมมีด้วยกันทั้งหมด เก้าสิบสอง เม็ดค่ะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่สองกะรัตสิบห้า สตางค์นะคะ มรกตสองเม็ดแกะชั่งได้สองกะรัตสิบเก้า ตังค์ มีใบรับรองพลอยมาให้เรียบร้อย สวยงามนะคะ แบบมีการใช้ทั้งมาคี ใช้ทั้งตัว taper และเม็ดกลมผสมผสานกัน สภาพพลอยก็คือสมบูรณ์มากนะคะ ทั้งสองเม็ด ให้ดูอีกหนึ่งเม็ดนะคะ เห็นไหมคะ ซื้อของกับไอรินเนี่ย make clear ทุกอย่างเลย ตรงไปตรงมานะคะ ให้ดูทุกสิ่งอย่าง ใส่แร่บางตาด้วยและเม็ดสีคมชัดค่ะ มาดูใบรับรองพลอยนะคะ เป็น natural emerald ค่ะ color เป็นสี green comment minor และ origin เป็นแซมเบียค่ะ ส่งต่อราคาที่เรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ให้ไป เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คู่นี้เป็นราคาจริงใจนะคะ ปกติคู่นี้พี่ๆจะเจอกันอยู่ในราคา หนึ่งแสน ปลายๆหรือ สองแสน ต้นๆนะคะ เพราะมรกตสวยจริงๆค่ะ ทีนี้ค่ะเราจะมาเจอกับคู่สุดท้ายกันแล้วนะคะ คู่นี้นะคะต้องยกให้สาวๆที่ชอบของที่แบบใหญ่นิดนึงนะคะ มีความอลังการหน่อยๆ แล้วก็บวกกับตัวเรือนที่เป็นทองขาวอีกทั้งแบบเป็นงานส่งออกด้วยค่ะ เรามาดูในกล้องกันชัดๆนะคะ ว่าคู่นี้จะสวยงามขนาดไหน ของจริงคือ filing ดีค่ะ และเนื้อพลอยสวย เห็นไหมคะว่าเนื้อพลอยเนี่ยเนื้อใสเป็นเนื้อแก้วเลย และในส่วนของแบบก็ดีด้วยนะคะ ชั้นในจะเป็นส่วนของการล้อม taper ด้านนอกก็จะเป็นล้อมเม็ดกลมค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองสูงค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สิบสองจุดสามสี่ กรัมค่ะ เพชรประดับทั้งหมดจะเป็นน้ำ เก้าสิบเจ็ด คุณภาพมีตั้งแต่ วี เอส จนถึง วี วี เอส นะคะ เพชรรวม หนึ่งร้อยสิบสาม เม็ด น้ำหนักเพชรนะคะ อยู่ที่ สองกะรัตห้าสิบห้า สตางค์ และนางเอกของเรา สอง เม็ดแกะช่างได้ สี่กะรัตครึ่งเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ สภาพพลอยค่ะ สมบูรณ์เหมือนเดิมทุกเม็ด เห็นไหมคะ ไอรินให้ดูหมุนอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมเลย งามมากๆนะคะ ตัวนี้ด้วย อ่าสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์มากๆ ไม่มีบุบบิ่นแตกร้าวนะคะ ด้านหลังเป็นก้านเสียบแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ค่ะ เรามาดูนะคะ สัดส่วนเขานิดนึง ความยาวนะคะ จะอยู่ที่ สอง เซน กว้าง หนึ่งจุดแปด เซน เวลาใส่ขึ้นใบหูเนี่ย ใหญ่ค่อนข้างแกลน ค่อนข้างจะเต็มใบหูค่ะ คู่นี้นะคะ สีเป็นสีกรีนนะคะ และถิ่นกำเนิดเป็นแซมเบียค่ะ ราคาส่งต่ออยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาว้าวมากที่สุดของที่สุดแล้วนะคะ ราคาแบบนี้นะคะ พี่ๆจะหาราคาแบบนี้ได้ยากมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ มันมากถูกไหม เก้า ชิ้นแบบจุๆรีวิวแบบละเอียดยิบนะคะ ไม่มีบกพร่องเลยนะคะ ทุกอย่างครบถ้วนมากๆ เอาเป็นว่ารายการทุกรายการนะคะ รอเจ้าของมาจับจองอยู่ค่ะ ใครถูกใจชิ้นไหนติดต่อตามช่องทางข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ